จเรตำรวจแจ้งข้อหาผิดวินัยร้ายแรงผู้กำกับโจ้โทษหนักไล่ออก วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจโทสลาวุธการพาณิชย์รองจเรตำรวจในฐานะหัวหน้าคณะกรรมการตรวจสอบวินัยร้ายแรง ได้ประชุมสรุปข้อมูลก่อนแจ้งความเอาผิดวินัยร้ายแรงกับพันตำรวจเอกทิติสารอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์และพวกรวมเจ็ดนายกรณีทำร้ายร่างกายใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิต พลตำรวจโทสราวุธกล่าวว่าวันนี้เป็นการประชุมสรุปพิจารณาคดีผู้กำกับโจ้ที่ได้รวบรวมมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มมีการจับกุม จนกระทั่งมีคลิปปรากฏการเสียชีวิตรวมทั้งการสอบปากคำชุดจับกุมทั้งหมดและผลการชันสูตรจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ว่าเป็นไปตามข้อเท็จจริงหรือไม่ หลังจากได้ข้อสรุปจะเดินทางไปแจ้งข้อกล่าวหากับผู้กำกับโจ้และอดีตตำรวจทั้งหมดที่เรือนจำคลองเปรม โดยคณะกรรมการจะให้สิทธิ์กับทั้งเจ็ดนายได้ชี้แจงโต้แย้งข้อกล่าวหาโดยให้กรอบระยะเวลาไม่เกินสิบห้าวันส่งกลับมาให้คณะกรรมการจเรตำรวจอีกครั้งเพื่อพิจารณารวมถึงพิจารณาด้วยว่ามีพยานหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ โดยจะใช้ระยะเวลาไม่เกินหกสิบวันส่งให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาโทษซึ่งมีทั้งให้ออกและไล่ออกจากราชการ อย่างไรก็ตามความผิดในคดีผู้กำกับโจ้ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันตามพฤติกรรมและหลักฐานที่ปรากฏ ส่วนรายละเอียดขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งคณะจเรตำรวจจะดำเนินคดีอย่างโปร่งใสและตรงไปตรงมาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าการทำงานของคณะจเรตำรวจจะไม่มีการช่วยเหลือกันอย่างแน่นอนแต่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับการแจ้งข้อหาในคดีผู้กำกับโจ้ ในส่วนของสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติเป็นการดำเนินการไต่สวนในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้จเรตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อเอาผิดทางวินัย และหากมีความผิดก็จะมีโทษความรุนแรงที่แตกต่างกันไปตั้งแต่การลงโทษไม่รุนแรงอาทิกักยามกักบริเวณตัดเงินเดือนเป็นต้น ทั้งนี้หากคณะกรรมการตัดสินว่ามีความผิดร้ายแรงก็จะมีโทษตั้งแต่ให้ออกจากราชการหรือไล่ออกจากราชการโดยจะไม่ได้รับสิทธิที่เกี่ยวข้องกับเบี้ยหวัดบำนาญ อย่างไรก็ตามหลังจากที่พันตำรวจเอกทิติสันหรือผู้กำกับโจ้ถูกจับกุม ได้ถูกดำเนินคดีหลายข้อหาด้วยกันอาทิคดีร่วมกันฆ่าหรือทรมานโดยมีผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดรวมเจ็ดนาย คดีกักขังหน่วงเหนี่ยว คดีฆ่าโดยเจตนาโดยเล็งเห็นผล คดีจับกุมรถ สี่ร้อยสิบ คัน เพื่อกินส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีการทำเป็นขบวนการ และอีกหลายคดี
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ